รากฐานของปัญหาหนี้คืออะไรล่ะ ปัญหานี้ก็คือรายได้โตไม่ทันรายจ่าย มันก็เลยเป็นหนี้ถูกไหมครับ หนี้บ้านขนาดไม่เกิน 3 ล้านบาทเนี่ยแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยภาวะการที่รายได้มันโตไม่ทันรายจ่ายเนี่ยมันไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะคนชั้นล่างคนยากจนนะครับ มันมาถึงชนชั้นกลางแล้ว สภาวะหนี้ในปัจจุบันของไทยเนี่ยโดยรวมนะครับเศรษฐกิจไทยมีหนี้อยู่ประมาณ 91% ของ GDP ก็คือตกประมาณ 16.1 ล้านล้านบาทนะครับ 91% เนี่ยใน 16.1 ล้านล้านบาทเนี่ยเป็นหนี้บ้านนะฮะอยู่ประมาณ 5 ล้านล้านบาทนะครับรายได้ของคนจำนวนมากในสังคมไทยรายได้แหล่งรายได้หลักมาจากแรงงาน และรายได้แรงงานเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคนส่วนข้างมากของแรงงานในเมืองไทย เป็นแรงงานระดับทักษะล่างและกลาง ทักษะสูงเนี่ยมีน้อย พวกแรงงานระดับทักษะสูงเขามีรายได้ พอรายจ่ายอยู่ แต่ที่เป็นปัญหาคือครึ่งล่างลงมา คนที่มีรายได้ประมาณ 1-30,000 บาทต่อเดือนเนี่ย มีค่าใช้จ่ายบวกค่าผ่อนหนี้แล้วนะครับ 114% ของรายได้ แสดงว่ารายได้เขาโตไม่ทันรายจ่ายใช่ไหมครับ อันนี้จึงเริ่มเป็นสัญญาณที่จะเรียกว่าอันตรายต่อระบบเศรษฐกิจแค่ไหนอย่างไร ภาวะที่น่ากลัวกว่าก็คือหนี้ที่เรียกว่า special mention loan ก็คือขาดการจ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นอาจจะ 1 เดือน 2 เดือนแต่ยังไม่ถึง 3 เดือน แต่ก็เป็นหนี้ที่ไม่สามารถเดินปกติได้ ที่น่ากลัวก็คือมัน โตขึ้นจากปีแล้ว 31% เพราะงั้นมันแปลว่าสัญญาณมันไม่ดีนะครับคำถามว่าทำไมค่าแรงมันต่ำและไม่โต หรือโตช้าก็เป็นลักษณะอุตสาหกรรมของเราที่เน้นการ ใช้แรงงานเข้มข้นมีมูลค่าเพิ่มน้อย ซึ่งก็ทำให้เราติดกับดักได้วันกลางไง เพราะงั้นจะทำให้มี good job ที่มีรายได้สูงขึ้นและมีความมั่นคง เราก็ต้อง มีคนงานมีทักษะสูงกว่านี้ ถ้าคนงานทักษะสูงกว่านี้ก็จะได้รับแรงงานสูงกว่านี้ ซึ่ง บริษัท ที่ต้องการคนงานทักษะสูงขึ้น ซึ่งเขาจะจ่ายค่าตอบแทนได้สูงขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นสินค้าที่ซับซ้อนมากขึ้นมี value added มากขึ้น อันนี้แหละก็คือที่เราไปไม่ถึง